After Yum มาแล้วค่ะ
ยำปูดำสูตร original
ไส้ปลาร้า
นัวนัวจ้า
จ้า
จ้า
จ้า ไปเบิงจ้าไปเบิง วัตถุดิบของเราก็ต้องมีปูดำค่ะ มีพริกค่ะ ปั่นหยาบปั่นละเอียด หอมแดง มะนาวค่ะ และหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้ ก็คือน้ำยำ น้ำปลาร้าตรา After Yum
นี่ง่ายๆเลยจ้า สุดสุด origi สองทัพพีหนึ่ง
อืม จ้าหนึ่งนะ
อ่ะสองอ่ะทีนี้น้ำปลาร้าเขย่าก่อนนะเธอ ใส่ไปเลยค่ะครึ่งหรือค่อนแล้วแต่นะ
ถ้าชอบนัวก็ใส่เต็มได้ไหม
แล้วแต่ทีนี้มะนาวสามถึงสี่ลูกโดยประมาณอ่ะทีนี้พริกเขียวพริกแดงหนึ่งช้อน
มากเหรอ
ว่าเอาพระเอกมาหน่อย
อืม
แอมโอ้ย นี่เห็นเนาะ
อืม
เห็นเนาะ
มันก็ง่ายดีนะแม่เนาะ
หอมแดงหรือหอม
หอมแขก
แขกได้หมด
แล้วแต่ชอบเนาะ เลิศค่ะแม่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยน้องฟังซอย
จบ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้อง
After Yum ใครทำก็อร่อย